สวัสดีครับ ผมชื่อทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจะออกมากำลังกายเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้เหมือนนะครับ ทุกคนกำลังจะเตรียมกันอยู่นะครับ ตอนนี้ผู้สูงอายุคนที่แก่ที่สุดก็คือ คุณยายครับ นี่ครับคุณยายครับ เรากำลังจะมาออกกำลังกายของผู้สูงอายุกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลย ภายในหนึ่งสองสามไปครับ เดี๋ยวผมให้ดูตอนที่เขาพูดนะครับ
คนเรานี่นะในร่างกายเราเราเข้าใจว่ามีแต่เส้นเลือดอย่างเดียว
ค่ะ
แต่หารู้ไหมว่าเส้นเลือดเป็นการนำเอาน้ำเหลืองกับเม็ดเลือดไปเลี้ยงร่างกายแล้วเอาเม็ดเลือดกลับ แต่น้ำที่อยู่ในเส้นเลือดเนี่ยมันจะออกจากเส้นเลือดออกไปอยู่ตามระหว่างเซลล์ต่างๆเยอะแยะ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะกลับมาไม่ได้เลยถ้าไม่มีระบบปั๊มน้ำเหลืองระบบปั๊มน้ำเหลืองเราก็คือใช้กล้ามเนื้อปั๊มนี่แหละ
ทุกคนฟังได้นะครับ
แต่บางคนนั่งนิ่งๆเหนื่อยๆไม่ทำอะไรทั้งวัน
อย่า
น้ำเหลืองมันก็ค้างอยู่ที่ขาใครเคยขาบวมบ้างเวลานั่งนานๆขึ้นเครื่องบินลงเครื่องบินอ่ะ
ทาพี่ไม่ให้คันจับ
มีไหมคะ
มีไหม
ขาบวม
ทุกคนเลยเพราะว่าไม่มีการปั๊มมันขึ้นมันก็คาอยู่
อืม
คานานๆเข้าเดี๋ยวเข่ามันก็จะบวมข้อเข่าก็จะบวมน้ำนี่เห็นน้ำคนต้องไปเจาะน้ำออกจากเข่าไหม นั่นแหละน้ำเหลืองแล้วถ้าให้หนักยิ่งขึ้น
อ๋อ
ก็คือสารที่มันเป็นพิษเป็นอะไรที่ร่างกายเราใช้จะต้องดึงกลับมาทิ้งเนี่ยมันก็คาอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมันก็ออกอาการเป็นฝีเป็นหนองเป็นผื่นแพ้เป็นลมพิษเต็มไปหมดเลยนี่แหละคือหลักการของโรคแพ้ภูมิตัวเองก็คือเกิดจากระบบน้ำเหลืองมันไม่ทำงาน
เพราะฉะนั้นคือวันนี้เรา
เนี่ยจุดก็คือจุดที่ต่อมน้ำเหลือง โดยเฉพาะคนหนุ่มๆเนี่ย
อ๋อเป็นฝีที่ตรงนี้
ฝีเราจะให้มันปั๊มขึ้นมาได้เนี่ยก็ต้องปั๊มตรงนี้กับปั๊มตรงนี้เพื่อ
โอ้ยอ่ะ
ตรงรักแร้เหรอคะ
ให้มันดูดมันดูดน้ำเหลืองเข้ามาแล้วกลับไปที่หัวใจแล้วเทลงที่หัวใจเพราะฉะนั้นทุกคนวันนี้นะเรามาฝึกปั๊มน้ำเหลือง
อ่า
อ่าปั๊มด้วยแขนก่อนสี่ท่าขาสี่ท่าแขนสี่ท่า
อ่าวันนี้เดี๋ยวพี่ๆที่อยู่ที่นี่นะคะเดี๋ยวเราทำพร้อมกันเลย
ถ้าปั๊มเสร็จนะมันจะรู้สึกเริ่มแขนเบาขาเบาแสดงว่า น้ำเหลืองมันถูกดึงเข้าไปมันก็จะดูดน้ำเหลืองออกจากเส้นเลือดมาทดแทนมัน
ก็จะเราจะเริ่มกันแล้วนะครับ
อืม
เหมือนเราชำระล้างท่อน้ำทิ้งน้ำระบายน้ำที่มีขยะเต็มๆมันจะถูกล้างไปทิ้งหมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะพวกเราเรามาปั๊มด้วยแขนและขาให้น้ำเหลืองกลับเข้าไปสู่ระบบไหลเวียนโลหิตอ่าสี่ท่าด้วยแขนนะอ่าท่าที่หนึ่ง
มาเริ่มเลยค่ะ
ท่าที่หนึ่งนะอ้าวยกแต่ว่าต้องทำแรงนะไม่งั้นมันไม่ปั๊มนะคือเราคือแขนแกว่ง
ต้องแรงขนาดไหนคะ
อ่าดูตามผมนะนะปึ๊บ
คือมีสะบัดนิดนึง
ปึ๊บเนี่ยนับหนึ่งถึงห้าท่าที่หนึ่งนะอย่าไปฝืนนะเท่าที่ได้เท่าที่ได้นะถ้าบางคน
อ่า
ปึ๊บแขนหลุดติดไปเลยไม่ได้นะ <laughs> เอาพอทุกคนนะอ่านท่าที่หนึ่งแล้วนะอ่านท่าที่สองเคยว่ายน้ำฟรีสไตล์ไหม
ค่ะ อ่า
อ่าว่าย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 หน้า
กวาดแขนไปเลยใช่ไหมคะ
ว่ายว่ายหน้านี่ท่าที่สองนะเอาท่าที่สามเคยว่ายกรรเชียงถอยหลังไหมอ่ากรรเชียงเวลาเราว่ายน้ำในกรรเชียงถอยหลังเฮ้ยทำได้ทุกคนเลยเนี่ย อ่าท่าที่สาม อ่าท่าที่สี่ท่าที่สี่อย่างงี้อึ๊บอันนี้สำคัญมากนะสลับซ้ายสลับขวาสลับซ้ายก้มหน้านิดๆส่วนใหญ่คนที่มีอายุแล้วจะทำไม่ค่อยได้นะเพราะเพราะได้แค่นี้ติดพุงติดพุงติดพุง ไม่ไปต้องก้มหน้านิดนึงมันจะไปติดพุงเอาละทีนี้สี่ท่านะอันนี้นี่
โอ้โห
ท่า ปราบเซียนอีกคนอีกข้างหนึ่งไปหน้าอีกข้างหนึ่งก็เชียนถอยหลังทำได้ไหม
เจมันมาเต้น
อะไรอย่างเงี้ยฮึบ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 
ก็คือข้างหนึ่งไปข้างหน้าอีกข้างหนึ่งแกว่งไปข้างหลัง
ฮึบ อันนี้อย่าไปหลอกไว้หลอกเด็ก เอา เอาละแขนสี่ท่าได้ยังเอาทวนใหม่
อ่ะ
ทวนใหม่เอาหนึ่ง
ค่ะ หนึ่ง
หนึ่ง
เพื่อนใหม่นะครับ
เริ่มเริ่มเหนื่อยนะหนึ่ง อ่าห้าครั้งละหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาสองไว้ไปหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเอากรรเชียงถอยหลังกรรเชียงถอยหลังนี่สำหรับคุณผู้หญิงที่อยากให้มันดึงขึ้นนะอย่างนี้ดีที่ที่สุดเลยดึงหน้าขึ้นดึงหน้าขึ้น
นี่คือเราทำอย่างละห้าทีเหรอคะ
อ่าห้าห้าแล้วสี่สี่ท่าเราจะไม่ได้หมดนะรับรองสักพักเดี๋ยวจะรู้สึกแขนขาแขนมันจะเบาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเลือดมันถูกน้ำเหลืองถูกดึงออกไปมันก็มีที่ว่างก็จะเบาลงน้ำเหลืองที่ดีก็เข้ามาก็จะรู้สึกว่าสารอาหารไปเลี้ยงแขนแขนนี่จะเบาขึ้นเลยรู้สึกเบาขึ้นไหมเนี่ย
ค่ะ อ๋อ รู้สึกเบาไหมคะ
รู้สึกเบาไหม
เบาขึ้น
เบาขึ้นนะอ่าเบาขึ้น
เมื่อสักครู่นี้ก็คือเราแกว่งแขนไปละ
อ่า
มาถึงช่วงล่างบ้างคือแกว่งขา
คิวไกคลาส
มีกี่ท่าคะ
มีทั้งหมดสี่ท่าแล้วสำคัญคือถ้าทำดีนะดีกว่าเสน่ห์ปลายจวักนะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงขานี่ขอเก้าอี้นิดนึงเพราะว่าพวกเราจับเขาคู่กันนะเดี๋ยวจะล้ม
ต้องมีเก้าอี้
เอาอี้ก่อนเราดูก่อนนะท่าที่หนึ่งคือเตะไปข้างหน้าอย่างนี้ครับทีนี้ถ้าใครทรงตัวได้นะอย่างนี้นะครับอย่างเนี้ย อย่างนี้ได้ไหม
อ๋อ
อ่าได้ไหม
ถ้าคนทรงตัวได้
อย่าบังดีทันมัน
อ่าถ้าทรงตัวได้นะ
ได้ไหมคะ
เดิน
ได้ไหมได้ไหม
แต่ถ้าไม่ได้อย่าฝืนนะคะ
อ่าถ้าทรงตัวได้ถ้าทรงตัวไม่ได้จับเก้าอี้นะอ่าท่าหนึ่งท่าหนึ่งเตะหน้าเตะหน้านะไม่ใช่เฉียงนะ
เตะข้างหน้าใช่ไหมคะ
เตะหน้านะอ่าท่าสองท่าท่านี้ต้องเกาะละเตะหลัง เตะหลังอันนี้เราต้องปั๊มตรงนี้นะเตะแรงๆนะไม่งั้นมันปั๊มน้ำเหลืองไม่ได้นะ
ช่วยระวังคนข้างหลังด้วยนะคะ
อ่าจับกัน
เตะไปลืมคนข้างหลังค่ะป้าบ
อ่า อันนี้ข้างหลังท่าสองนะเตะหลัง
ทำท่าละกี่ทีคะ
อ่าท่าท่าละห้าถึงยี่สิบทีแล้วแต่ไหวนะ
อ่า
อ่าไหวนะหาเก้าอี้หน่อยคนคนคนโอ้นี่เขาเก่งนะเนี่ยโอ้โหนี่แสดงว่าการทรงตัวดีมาก
ห้าที อ๋อ อ่ะสองท่าแล้วค่ะ
สองท่าแล้วนะท่าที่สามอันนี้ดีมากๆเลยนะคุณผู้หญิงนะ มันจะทำให้กระชับส่วนล่าง ด้วย อันนี้สำคัญหน้านะเตะข้าง อันนี้ท่าสามนะอ่ะท่าสาม นับหนึ่งถึงห้านะสามนะตามทันไหมสาม ท่าสี่สุดท้ายเขาเรียกว่าเตะเตะตัดเฉียงอย่างเงี้ย นะได้ไหมเตะตัดเฉียง สี่ถ้าไม่ได้ก็หยุดนิดนึงหยุดนิดนึงก็ได้จะได้ไม่ล้มนะ เตะตัดเฉียง ตัดเฉียงนะไม่ใช่ตรงนะตัดเฉียงอันนี้สำคัญมากนะตัวนี้จะปั๊มอย่างมากเลย ผมก็จะเกาะเก้าอี้นิดนึงถ้ามีเก้าอี้ก็เกาะหน่อย
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ
อ่า ก็ช่วงล่าง อ่า
ไม่เหนื่อย
สี่ท่าทั้งหมด โดยสรุปนะฮะสำหรับน้ำเหลืองเนี่ยสำคัญมากในร่างกายเรา
จะบังทำไม
อืม
ถ้าเราทำบ่อยๆ เข่าบวมขาบวมโรคลมพิษโรคผื่นคันตามตัวตามแขนโดยเฉพาะแขนกับขาเนี่ยนะมันจะค่อยๆดีขึ้น ผมทำแล้วอย่า รักษาโรคพิษเลิกเลิกกินเลย
นี่เราต้องทำบ่อยไหมคะ
โรคภูมิแพ้หายไปเลย
ต้องทำบ่อยแค่ไหนอะคะ
ก็ทำทุกวันเนี่ยผมทำทุกวันตอนตอนเช้าก็ครึ่งชั่วโมงก็ทำให้เสร็จไปห้าท่านี่ทำอย่างอื่นด้วยนะ
อืม
ทำออกกำลังกายอย่างอื่นด้วยแต่ว่าเตะแขนเตะขานี่ต้องทำถ้าดูหน้าทีวีแล้วก็ทำไปเรื่อยๆแขนสี่ท่าขาสี่ท่ามันใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีเลย แล้วเราก็จะรู้ว่าชีวิตเราเปลี่ยน
อืม
โรคภูมิแพ้
แพ้ภูมิตัวเองค่ะ
โรคแพ้ภูมิทั้งตัวเองมันจะเบาแล้วหายขาดไปเลยไม่ต้องกินยาเลย
อือหือคุณผู้ชมคะ เป็นท่าที่ทำได้แบบง่ายๆ
ง่ายๆเลยครับ
ผู้ใหญ่ก็ทำได้ ผู้สูงอายุก็ทำได้ เด็กก็ทำได้ทุกเพศทุกวัยเลยใช่ไหมคะ
อ่ามา ครับ ครับก็ขอให้ทุกคนได้ทำกันบ่อยๆ
อ่ะ ขอให้